เวลาฉันมีน้อย และฉันก็มีปัญหาอยู่ ฉันอยากจะออกจากปัญหาให้เร็วๆ ดังนั้นบอกมาเลยว่าฉันเนี่ยจะต้องทำอะไร เคยเป็นแบบนี้บ้างหรือเปล่านะครับ หรือเคยเจอใครที่มีแบบนี้บ้างไหม เนาะ ปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ในยุคข้อมูลข่าวสารใช่ไหมครับ มันมีแหล่งข้อมูลมากมาย มีคนมากมายเลย มีสรุปนะ หนังสือเล่มนึงเนี่ยก็มีสรุปให้ฟัง มีทั้งเสียงทั้งอ่านนะครับเต็มไปหมดเลย นะหรือพอดแคสต์อะไรต่างๆปุ๊บโอ้โหมีคนทำพอดแคสต์สรุป แล้วก็มีคนทำสรุปพอดแคสต์อีกทีนึง โอ้โหคือต่างคนต่างเร่งพยายามทำอย่างไรนะครับให้เราเนี่ยเข้าถึง หรือได้วิธีการที่แบบในเวลาอันสั้นและรวดเร็ว แล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยติด ว่าเราอยากจะได้อะไรแบบเร็วๆเร่งด่วน แต่การที่เราอยากได้อะไรเร่งด่วนแบบนี้นะครับจริงๆมันอาจจะทำให้เราเนี่ยมีปัญหาในชีวิตมากขึ้นก็ได้นะ ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันไม่ดีนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราอยากได้อะไรเร่งด่วนมากเกินไปจนติดเป็นนิสัยว่าทุกอย่างมันต้องเร่งมันต้องด่วนมันต้องแบบ เอาทันทีแล้วรู้เลยว่าต้องทำอะไรไปหมดเนี่ยบางทีมันก็ทำให้เราเป็นปัญหาได้เช่นกัน ทีนี้ผมมายกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันจากหนังสือเล่มนี้นะครับ How Will You Measure Your Life นะครับ คุณเครตันนะครับพูดถึงประสบการณ์ของเขาที่เขาได้ไปให้คำปรึกษากับคุณแอนดรูว์โกรฟซึ่งตอนนั้นเป็นประธานของบริษัท Intel นะครับเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยคุณแอนดรูว์โกรฟเนี่ยโทรมาหาเขาเขาบอกว่าหลังจากที่ได้อ่านบทความเรื่องของ disruption technology นะฮะ หลังจากนั้นเขาก็แบบบินไปเลยนะฮะแล้วก็แบบตื่นเต้นมากที่จะไปบรรยายนะไปพูดให้กับทาง Intel ฟังว่าไอ้ disruption เนี่ยมันสอดคล้องอย่างไร พอไปถึงครับ คุณแอนดรูเนี่ยก็ อยากให้แบบคุณเครตันเนี่ยรวบรัดทุกอย่างเลยแล้วบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังยุ่งมากเลยเรามีเวลาให้คุณแค่10นาทีเพื่อจะอธิบายว่าโมเดล disruption ของคุณเนี่ยมันมีความหมายกับ Intel อย่างไร โอ้เราเจอแบบนี้เราทำยังไงฮะ เราอ๋อโอเคงั้นก็จะปรับให้เนอะอะไรเนาะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับ หรือเราเป็นเหมือนเครตันนะฮะ คือคุณเครตันนะครับบอกว่า ผมทำไม่ได้ครับผมจำเป็นต้องใช้เวลา30นาทีในการจะอธิบายว่า ไอ้โมเดลเนี่ย โมเดลของผมเนี่ย คุณต้องเข้าใจบริบทต่างๆทั้งหมดก่อนแล้วจึงจะสามารถอธิบายว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับ Intel คืออะไร นะหลังจากนั้นคุณเกรตันก็บอกว่าเขาก็เล่าต่อไปครับเล่าไปครับ10นาทีแรกพอ10นาทีแรกอาจจะพูดถึงโมเดลอะไรต่างๆนะคุณแอนดรูก็บอกขัดแล้วก็บอกว่าโอเค ตอนนี้ผมเข้าใจโมเดลของคุณแล้ว บอกมาสักทีเถอะว่ามันเกี่ยวข้องอย่างไรกับ Intel โดนขัดอีกดอกนึงนะโอ้โหเป็นใจเสียเลยนะครับเป็นเราเนาะแต่นี้ครับคุณเครตันนะเขาก็ยืนยันครับแล้วบอกว่าผมต้องการอีก10นาทีครับเพื่อที่จะอธิบายถึงกระบวนการนะครับผมของว่าไอกระบวนการ disruption เนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมต่างๆอย่างไร หลังจากนั้นเขาก็ยกเรื่องของโรงงานเหล็กนะครับที่ไอการ disruption เนี่ยทำให้โรงงานเหล็กเล็กๆสามารถที่จะ เติบโตขึ้นมาแล้วก็แทนที่ โรงงานขนาดใหญ่ได้ แล้วพอหลังจากที่เขาเล่าเรื่องของกระบวนการในการ disruption ที่มันเกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมเหล็กแล้วนะครับ หลังจากนั้นคุณแอนดรูก็บอกว่า อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว มันผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับ Intel ก็คือ แล้วเขาก็พูดของเขาเองนะครับผม และนั่นนะครับ เขาบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันเป็นคำอธิบายที่แจ่มชัดถึงอุตสาหกรรมนะครับ ที่เป็นที่มาของการผลิตโปรเซสเซอร์ Celeron เพื่อตอบสนองตลาดล่างของ Intel นะตอนนั้นน่าจะปีช่วงปีไหนไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ Celeron ที่มันออกมาใหม่ๆนะครับ คือเรื่องนี้นะฮะที่เขาเขียนมานะครับ มันเหมือนกับอะไรมันเหมือนกับว่าแทนที่เขาจะบอก ไปเลยนะว่า ต้องทำอะไรหรือมันเกี่ยวข้องอย่างไรนะครับ มีในหนังสือนะครับเขาเขียนอย่างนี้ว่า แทนที่ผมจะบอกเขาว่า ควรจะคิดอะไร ผมกลับบอกเขาว่า ควรจะคิดอย่างไร ซึ่งนั่นทำให้เขาเข้าใจ เข้าถึง ซึ่งสิ่งที่ผมเชื่อว่าจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องด้วยตัวของเขาเอง เป็นประสบการณ์ นี้เป็นบทเรียนที่ล้ำค่าสำหรับผม เมื่อมีคนถามว่า ผมคิดว่าเขาควรทำอย่างไร ผมแทบไม่เคยตอบคำถามนี้ตรงๆเลย แต่ผมใช้การตั้งคำถามดังๆ และนำหนึ่งในทฤษฎีของผมมาจับ อธิบายกำกับว่าทฤษฎีนี้จะส่งผลอย่างไร ด้วยการใช้ตัวอย่างจากอุตสาหกรรมที่ต่างจากเขา และส่วนใหญ่นะครับ พอคนเหล่านี้พอเราฟังอันนี้ปุ๊บก็จะบอก อ๋อ เข้าใจแล้ว นะ เรื่องนี้ นะครับ คือบางครั้งเนี่ยคำตอบมันอาจจะไม่ได้เร็วเนาะมันอาจจะได้ช้านิดหนึ่งนะฮะอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่ผมแบบเห็นชัดเจนเลยนะฮะคือเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยผมฟังไลฟ์ของอาจารย์ผมนะฮะดร.เจมส์นะครับท่านพูดถึงเรื่องของกลยุทธ์ปรับธุรกิจ Surviving Strategy นะ คือเนื้อหาเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของกลยุทธ์ปรับธุรกิจใช่ไหมครับพอฟังเนี่ยเข้ามาถึงปุ๊บเราคาดหวังอะไรคาดหวังว่าอ๋อเดี๋ยวจะได้ฟังว่าอ๋อกลยุทธ์ต้องปรับแบบนี้1 2 3 4ปกติถ้าเกิดสมมุติเราฟังโจทย์หัวข้อแบบนี้มาเราก็อยากจะฟังใช่ไหมครับว่ากลยุทธ์มีอะไรบ้างบอกมาเลย1ข้อ1ทำอะไรข้อ2ทำอะไรข้อ3ทำอะไรข้อ4ทำอะไร แต่ก่อนที่ดร.จะพูดเรื่องนี้ครับดร.นี่ได้แบบเกริ่นเรื่องของหลักคิด เข้าใจที่มาที่ไปก่อนว่าทำไมกลยุทธ์นี้มันมาจากไหน มันเป็นอะไรอย่างไรนะครับ ใช้เวลาไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงได้ ซึ่งไอ้กลยุทธ์เนี่ยใช้เวลาน้อยกว่าประมาณแบบเกือบครึ่งหนึ่ง แต่ถามว่าไอ้สิ่งที่เกริ่นมาก่อนหน้านั้นครับไม่ได้เสียเปล่าเลยเพราะว่าท่านได้พูดถึงเรื่องของหลักคิดในการที่เราเนี่ยมองธุรกิจของเราอย่างไรเราเห็นจุดยืนในธุรกิจของเราไหมเราใช้ชีวิตแบบไหนชีวิตเราตอนนี้มันมีหลักคิดตรรกะอะไรต่างๆที่มันผิดเพี้ยนหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดว่าไอ้ตรงนี้ครับแก่นตรงนี้มันพลาดเนี่ย โอ้ไม่ต้อง พูดถึงเรื่องของกลยุทธ์เลยเพราะกลยุทธ์เนี่ยได้ไปปุ๊บเหมือนแก่นชีวิตเรามันพลาดมันเบี้ยวอยู่แล้วอ่ะมันก็ยิ่งไปต่อให้มันพลาดเข้าไปใหญ่ดีไม่ดีอาจพาไปล้มได้อีก นะท่านก็อธิบาย ต้นน้ำปลายน้ำนะครับต่างๆทีนี้ มันก็สะท้อนกลับมานะครับว่าแบบบางครั้งเนี่ยในชีวิตเราเนี่ยเราอยากได้อะไรที่มันเร่งด่วนเราอยากได้สรุปเร็วๆเลยนะสรุปมาเลยว่าอ๋อหลักการที่ฉันจะดูแลอารมณ์ตัวเองมีอะไร1 2 3 4สรุปมาเลยว่าถ้าเกิดฉันอยากความสัมพันธ์ดีขึ้นคืออะไร1 2 3 4ฉันได้ไปทำสรุปมาเลยว่า งานของฉันมันจะต้องเปลี่ยนแปลงยังไงบอกมาเลย1 2 3 4ฉันจะได้เอาลงมือไปทำเลย มีเวลาไปทำได้เยอะนะ แล้วพอเป็นแบบนี้ครับมันอาจจะทำให้คุณเนี่ย เรียกว่าจมกองเครื่องมือนะอันนั้นก็โอ้โหอันนี้ก็ได้เทคนิคมาแล้วไงก็ทำเลยได้เทคนิคมาแล้วไงก็ทำเลยได้เทคนิคมาแล้วไงก็ทำเลยนะแล้วการทำเลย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 เนี่ย มันกลายเป็นว่าจริงๆแล้วลืมกลับมาทบทวนว่าจริงๆแล้วตอนนี้เราอยู่ตรงไหน หลักคิดของเราที่ไปหยิบเครื่องมือนี้มามันคืออะไร โอ้เฮ้ยถ้าเกิดคิดแบบนี้บางที น่ากลัวไหมครับบางทีก็น่ากลัวนะที่ว่าเราหยิบจับหยิบอะไรต่างๆมาเต็มไปหมดเลยฮะมาสุมมาไว้โดยที่เราไม่รู้ว่า เราอยู่ตรงไหน ยกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ ดร.เจมส์เนี่ยพูดถึงเรื่องของ ตัวธุรกิจ เนี่ยมี9ประเภทและในแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีแบ่งย่อยไปอีกว่าคุณจะทำอยู่ในระดับไหน3ระดับนะระดับแรกคือ entrepreneur นะคือเป็นเจ้าของธุรกิจที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยบริหารด้วยนะอันที่2คือ entrepreneur นะฮะคือการที่เราเป็นผู้เชี่ยวชาญอันที่3คือ investor นักลงทุนนะ เราเลือกเรารู้หรือยังเราชัดเจนหรือยังว่าเราเนี่ยจะอยู่จุดไหน เพราะถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าเราอยู่จุดไหนครับการปรับธุรกิจของเราเนี่ยมันจะแตกต่างออกไปถ้าเกิดคุณจะเป็น entrepreneur นะเป็นเจ้าของธุรกิจที่ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองเลยเฮ้ยคุณชอบลงไปเล่นลงไปลุยใช้เงินตัวเองนะครับแล้วก็แบบชอบบริหารจัดการด้วย การเรียนรู้ก็ต้องเป็นอีกแบบหนึ่งถูกไหมฮะ การใช้กลยุทธ์ปุ๊บแล้วคุณจะต้องตัดอะไรต้องทำอะไรต้องทอนอะไรออกไปเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าเกิดคุณเป็น entrepreneur นะหรือเป็น คนที่ผู้เชี่ยวชาญ การตัดการอะไรก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดคุณเป็น investor การจะตัดอะไรต่างๆก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งวิธีคิดก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยในกลยุทธ์เดียวกันถ้าเกิดว่าหลักคิดตอนแรกเนี่ยเราไม่รู้บทบาทไม่รู้ตัวตนของเราไม่รู้หน้าที่ของเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราจะไปมันคือตรงไหน มันผิดเพี้ยนไปตั้งแต่แรกครับมันก็ทำให้เราไม่สามารถที่จะใช้กลยุทธ์นั้นได้อย่างเต็มที่เช่นกัน ดังนั้นครับเวลาที่เราอยากรู้เคล็ดลับหรืออยากรู้อะไรบางอย่างแบบรวดเร็วกระทับฉับไวเร่งด่วนมากเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้เราเกิดปัญหาได้เช่นกันเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ได้กลับมาทบทวน นะไม่ได้เห็นหลักคิดต่างๆที่มันสอดคล้องและเชื่อมโยงกับชีวิตของเรา นะครับก็วันนี้ชวนคุยเรื่องนี้ยาวเลยนะครับผมนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับถ้าเกิดคุณชอบนะฮะอย่าลืมกดติดตามกดรับการแจ้งเตือนนะครับกดกระดิ่งเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดเนาะเวลาที่มีคลิปใหม่ๆจากผมนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตครับสวัสดีครับ